สวัสดีครับทุกคนนี่ผมท่านชายเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงแรงกับพี่สาวผมอีกเช่นเคย และช็อตนี้พี่สาวผมก็กำลังบวกกับศัตรูอยู่ข้างนอก และผมก็รีบไปช่วยพี่สาวผมเลย แต่พี่สาวผมก็ยิงเขาจนล้มแล้ว ผมก็รีบไปซ้ำเลย แต่แล้วแล้วก็มีศัตรูอีกคนหนึ่งมาหลอยยิงพี่ผมพี่ผมก็เลยล้ม ผมก็รีบไปเปิดวงชุบให้พี่สาวผมเลย แต่ดีนะที่พี่คนมาช่วยทัน ไม่งั้นไม่รอดแน่เลยทุกคน คือมันคือไม่รู้ใครเป็นใครคือชุลมุนมาก และศัตรูคือกำลังจะมายิงผม พี่สาวผมก็ยิงเขาไปล้ม พี่สาวผมก็รีบวิ่งมาซ้ำเขาเลย ผมก็รีบเก็บของเขาทันที เผื่อว่าเขาจะมี ice wall หรือเปล่า แต่ศพนี้เขาคือไม่มี ice wall เลย ผมก็เลยไปดูกล่องศพศัตรูอีกจุดหนึ่งว่าเขามี ice wall หรือเปล่า แต่ศพนี้คือมี ice wall ตั้งสี่ลูกเขาคือมีเยอะมาก และเราก็ตัดมาช็อตนี้ครับทุกคน และพี่สาวผมก็กำลังบวกกับศัตรูที่อยู่ข้างหน้าอยู่ ผมก็รีบวิ่งไปช่วยพี่สาวผม แต่ศัตรูคือยิงมาผมก็รีบตั้ง ice wall เลย ผมรีบตั้ง ice wall อ้อมไว้ แต่พอผมหันกลับมาพี่สาวผมก็ล้มแล้ว ผมก็เลยต้องรีบเปิดวงชุบเพื่อชุบพี่สาวผมขึ้นมา วงมันคืออยู่ไกล พี่สาวผมไม่สามารถเข้าวงชุบได้ ผมก็ต้องไปชุบด้วยตัวเอง พอพี่สาวผมลุกขึ้นได้ พี่สาวผมก็รีบพันยาตัวเอง ผมก็ต้องรีบพันยาเหมือนกัน เลือดผมลดตั้งเยอะ พอพี่สาวผมลุกขึ้นมาได้ก็รีบไปบวกกับศัตรูเลย ผมก็รีบตามไป ผมก็โดนกระสุน เลือดเหลือตั้งครึ่งหลอดนู่น ผมนี่แทบจะต้องรีบพันยาเลย แต่พี่สาวผมรีบไปตั้งหลักก่อนแล้ว ผมต้องรีบตามพี่สาวผมไปก่อน และช็อตนี้ผมกำลังวิ่งตามพี่สาวผมไป แต่ก็มีคนยิงพี่สาวผมล้ม ผมต้องรีบตั้ง ice wall บังพี่สาวผม ผมนี่ต้องรีบชุบพี่สาวผมขึ้นมาเลย และเราก็ตัดมาช็อตนี้ครับทุกคน พี่สาวผมก็พาผมไปแลกของที่ตู้คนละครึ่ง พอผมวิ่งมาถึงตู้พี่ผมนางก็บอกให้ผมตั้ง ice wall ส่วนของนางนางงก ผมก็รีบเปิดตู้หาของฟรีทันที ผมก็รีบกดรับเอาปืนฟรีและ ice wall ทันที ของฟรีใครไม่ชอบ พอผมกับพี่สาวแลกของเสร็จก็พอกันรีบหนี เดี๋ยวศัตรูมา พี่สาวผมนางบอกว่าเห็นศัตรูบอกให้รีบตามมา แล้วพี่สาวผมก็บอกให้ผมอ้อมเข้าหลังบ้านเพื่อไปดักเขา ผมก็รีบวิ่งเข้าหลังบ้านทันที แต่ก็ไม่เห็นศัตรู ผมก็เลยต้องรีบวิ่งออกนอกหน้าต่าง แต่ผมก็เจอศัตรูอยู่ข้างนอก ผมวิ่งไล่ตามศัตรูไป แต่ช็อตนี้ผมคิดว่าศัตรูจะวิ่งออกนอกประตู แต่ไม่ใช่ พอผมวิ่งหันกลับมาอีกครั้งก็ไม่รู้ว่าใครยิงศัตรูไปแล้ว พอผมวิ่งไปดูแต่ก็ไม่เห็นมีใคร ผมสงสัยอาจจะมีศัตรูอีกคนหนึ่งยิงเขา เพราะผมเห็นกองศพอยู่ข้างๆศพศัตรูอีกกองหนึ่ง และแล้วก็ตัดมาช็อตนี้ครับทุกคน ลูกสมุนของพี่สาวผมเจอศัตรูผมก็รีบมาเลยสิครับ แต่ศัตรูคือวิ่งหนีลงข้างล่าง ผมก็รีบตามไป ผมมาถึงผมก็รีบยิงช่วยลูกสมุนพี่สาวผมเลยศัตรูมีกันตั้งสามคน ส่วนพวกผมมีกันแค่สองคน ส่วนลูกสมุนพี่สาวผมก็กำลังยิงกับศัตรูอยู่ ส่วนผมก็กำลังว่าจะไปบวกกับศัตรูข้างล่าง แต่ดันลืมดูว่ากระสุนตัวเองหมด ผมก็เป็นกล่องไปเลยสิครับทำไงได้ลืมดูกระสุน และแล้วก็ตัดมาดูพี่สาวผมกันครับทุกคน พี่สาวผมก็กำลังวิ่งหาศัตรูอยู่ ส่วนลูกสมุนพี่สาวผมก็โดนศัตรูยิงล้ม พี่สาวผมนางเจอศัตรูนางก็สโคบยิงไป และแล้วพี่สาวผมนางก็ได้คิวนี้ พี่ผมนางว่าจะไปเก็บของศัตรูแต่นางก็เจอศัตรูอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง นางก็เลยไปจัดการศัตรูข้างหลังก่อน พี่ผมก็ยิงศัตรูหลังตัวมาแบบง่ายดายและพวกเราก็ตัดมาช็อตนี้ครับทุกคน
เดี๋ยวต่อไปนี้แม่ค้าจะรับช่วงภาคต่อเอง น้องแม่ค้าอาการเริ่มหนักแล้วทุกคนตั้งแต่คิดว่าแบบ เออ เพื่อนน่ะคือศัตรูแล้วนางคิดเป็นตุเป็นตะด้วยนะ ขนาดแบบขนาดศัตรูยิงเพื่อนนางยังบอกเลยโอ้ยล้มอ่ะเป็นไงล่ะ <laughs> อีหนูเอ้ยแล้วเมื่อกี้ที่แม่ค้ายิงศัตรูแม่ค้ายังไม่ได้คิวนะก็บอกว่าเออพี่ผมได้คิวครับ <laughs> แม่ค้าโดนลาดอีหนู และจังหวะนี้แม่ค้าก็เจอศัตรูแล้วก็สอยไปเลยจ้าอ้อและอยากจะบอกว่าฝีมือการพากย์ท่านชายของแม่ค้าแม่ค้าว่าแบบ เริ่มพัฒนาขึ้นนะหรือว่าเป็นเพราะตัวเองหลงน้อง <laughs> มาเหอะจังหวะนี้แม่ค้าก็เจอศัตรูก็โดดสับไปเลยสิคะรออะไร แต่แบบอือเขาสวนกลับมานะคะเกือบเละนะคะ เกือบเละเป็นโจ๊กนะคะ แล้วก็คือตั้งไอวอช้ามากเลยนะคะ คุณจะทำอะไรคะปัญญาสิคะรออะไรใช่อย่างนั้นแหละปัญญาจ้าและศัตรูก็คือจะเอาแม่ค้าให้ได้เลย แล้วไงใครสนก็จูกสิคะรออะไร <laughs> มาสิหนูตามได้ก็ตาม ตามไม่ได้แม่ค้าก็รอดอะแต่สุดท้ายก็ อืมนั่นแหละทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรมาต่อกันเกมสองเกมนี้ท่านชายแม่ค้าก็โยนระเบิดน้ำแข็งดักศัตรูเป็นไงทุกคน มันคือการคิดมาแล้วอย่างรอบคอบอะเนาะ <laughs> สองร้อยคิว <laughs> ที่แท้ก็คือแบบโยนไว้ก่อน มันมีอะไรก็คือโยนโยนยัดยัดไปหมดเลยโดนเพื่อนเต็มๆเลยเมื่อกี้ เออ มาเหอะจังหวะนี้นางก็แลกอะไรอ๋อนางแลกปืนฮิวของนาง เอออ่ะอ่ะแล้วดูนางจะทำอะไรต่อ เฮ้ยทุกคนท่านชายตอนนี้นางไม่ได้อยู่ใกล้แม่ค้านะนางก็จะแบบเออเห็นไหม <laughs> เดือดานิดนึง <laughs> เพื่อนเพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อยเอ้ยเพื่อนเออนั่นแหละ ขอบคุณเพื่อน thank you และจังหวะนี้นางก็รีบออกจากบ้านแล้วก็ไปไหนแล้วก็ไปไหนยืนโอเค แล้วก็ซ้ำให้เพื่อนโอเคโอ้โหดจริงๆเนาะแม่ค้าโหดจริงๆ ลงเลือดนี่ไม่ต้องพงไม่ต้องพันหรือไม่มีกล่องยา น่าจะไม่มีกล่องยาทุกคน และจังหวะนี้นางก็วิ่งมาเอาของที่แม่ค้าบอกว่าเฮ้ยเซตนี้มีแบบสกาแล้วก็ซองควง เพราะว่าแม่ค้าจะให้นางเล่นซองควงเนาะนางเล่นซองควงได้อืมค่อนข้างที่จะดีอยู่นิดนึงทุกคนนิดนึงแต่ก็ถือว่าได้เออ ดีอยู่ดีอยู่แล้วจังหวะนี้นางก็โดนศัตรูสะกิดหลัง และดูนางตั้งไอ้วอลโอ้โหน้องแม่ค้าโคตรโหดศัตรูยิงหลังแต่ตั้งข้างๆโอเค ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ยังไงก็รอดเนาะและจังหวะนี้แม่ค้าก็บอกเออให้อยู่ฝั่งนี้ไว้นะ อยู่ฝั่งพี่ไว้พี่จะได้แบบโคบได้สะดวกสะดวก แล้วถ้าถามว่าเอ้ยพี่หิมทำไมมาพากแทนท่านชาย <laughs> แหม่ทุกคนถ้าให้นางพากเองจนจบเนี่ยพรุ่งนี้แบบไม่ใช่พรุ่งนี้ของเดือนนี้นะพรุ่งนี้ของเดือนหน้าก็คงไม่ได้ลงคลิปหรอกทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนถือว่าดีขึ้นมากแล้ว ส่วนที่เหลือเดี๋ยวแม่ค้าพากให้เนาะจังหวะนี้แม่ค้ามาแล้วแม่ค้าก็ให้นางไปคนละแบบคนละฝั่งทุกคนดักศัตรูเลยนะก็ยิงไปปังปังสองเม็ดเลยนะเจ็บนะนั่นและศัตรูก็คือหนีไปได้สุดท้ายก็โดนแม่ค้าเก็บไปเนาะโอเค ได้อยู่กระสุนเหลือเท่าไหร่เหลือนิดเดียวทุกคนเหลือสิบกว่านัด และนางก็ซ้ำศัตรูไปจ้าจังหวะนี้เก็บของพ่อหนุ่มคนนี้ไม่ค่อยจะมีของนะทุกคน แต่เป็นพ่อหนุ่มอีกคนหนึ่งที่แม่ค้าคิวน่ะ กระสุนกระสุนน่ะมีเยอะอยู่ยงยาเขาน่าจะเพิ่งเกิดนะคนพ่อหนุ่มคนเมื่อกี้ที่ท่านชายนางซ้ำอ่ะเนาะไปเหอะอีหนูจังหวะนี้เราต้องรีบหนีเดี๋ยวศัตรูมาจะได้เป็นกล่องแห้งกันทั้งสองนะเออ <laughs> วิ่ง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 จอดแวะให้ท่านชายพันยาก่อนนิดนึงละกัน และจังหวะนี้แม่ค้าว่าจะพาท่านชายไปแลกของมั้งทุกคน น่าจะพานางไปแลกไอ้วอก็โดนศัตรูสะกิดมาโอ้โห ดูท่านชายนางยิงลูกซองร้อยเมตร <laughs> ได้อยู่นะ ได้อยู่โหดอยู่ทุกคนโอเคได้อยู่ และศัตรูเขาก็คือหนีไปแล้วทุกคน ท่านชายตามอีหนูตามอย่าเพิ่งพันยายาเลือดเต็มแล้ว ตามค่ะ และจังหวะนี้นางก็วิ่งนะทุกคน ในเมื่อพี่บอกมาท่านชายนางก็จัดให้ไม่เคยขัด <laughs> จังหวะนี้แม่ค้ายัดระเบิดน้ำแข็งไปโดนทุกคนโดนเต็มๆแต่เป็นน้องชายตัวเองนะที่โดนเต็มๆอ่ะ <laughs> และลูกสมุนแม่ค้าวิ่งมาจังหวะนี้ก็โดนศัตรูยัดไปน่าจะเข้าหัว ตอนแรกแม่ค้าว่าอยู่บ้านหลังใหญ่นะที่จริงไม่ใช่อยู่บ้านแอลทุกคน เออ มาดูคลิปท่านชายนางถึงรู้ว่าอยู่บ้านแอล <laughs> ทำดีมากโหดมากอีหนูท่านชายของพี่ และนางก็รีบไปซ้ำเลยจ้าเพราะว่าแม่ค้าบอกว่าแบบคนล้มมันต้องซ้ำทุกคนแม่เป็นไงสอนน้องตัวเอง <laughs> เอาก็จริงอย่าเก็บไว้เดี๋ยวเขาทรมานไม่ใช่อะไรหรอกป้าเราก็แค่พูดไปนั้นนั่นแหละทุกคนอันที่จริงก็กลัวแบบเขาชุบกันแล้วเขามายิงเรา <laughs> จังหวะนี้ท่านชายแม่ค้านางก็โดนยิงแล้วจ้า นางก็รีบขึ้นมาแล้วก็โดดลงมาจากตรงนี้อีกแม่สเต็ปการจุกเนี่ย สเต็ปการจุกหรือว่าสเต็ปการวิ่งตรง <laughs> และสุดท้ายนางก็ไม่รอดทุกคนโดนศัตรูสอยไปได้เนาะแม่ค้าก็ชุบลูกสมุนมา แต่ไม่มีเหรียญมากพอที่จะชุบท่านชายเนาะตอนแรกเหลือสามร้อยก็แลกไอวอลไปซะ <laughs> จังหวะนี้แม่ค้าก็กำลังว่าจะเคาะกับศัตรูนะทุกคนแต่แบบ โอ้ยด้วยความที่เราประมาทด้วยแหละ เออ ไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นอ่ะ แบบมีเยอะทุกคนสุดท้ายก็นั่นแหละ ร่วง ร่วงไปเลยสิคะและลูกสมุนแม่ค้าจังหวะนี้เล่น snipe โอ้นางเล่น snipe โหดนะทุกคนนางเล่น snipe แบบ very good เลยอ๋อ snipe นางมี skin ด้วยนะแต่ท่านชายนาง น่าจะไม่ได้โหลด <laughs> เลยไม่เห็นและจังหวะนี้ท่านชายนางก็ถูกชุบมาแล้วทุกคน แต่ด้วยความที่เอ่ม วงมันเล็กอะทุกคนไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนอะเนาะสุดท้ายก็นั่นแหละโดนเขาสอยโดนเขาสอยตามระเบียบ <laughs> เป็นกล่องไปจ้าอีหนู และจังหวะนี้แม่ค้ากำลังวิ่งว่าจะหลอยเข้าวงทุกคน แต่ด้วยแบบอืมนิ้ววิเศษทุกคนเอ้ยโดนปุ่มยิง <laughs> ตอนแรกกำลังว่าจะหลอยสุดท้ายก็นะ เปิดแล้วว่ามันก็ต้องเปิดให้สุดสุดท้ายแล้วก็ไม่รอดทุกคน โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่านิ้วลั่นเลยแล้วลูกสมุนแม่ค้าก็รีบกระโดดมาค่ะนางมาแบบล้างแค้นให้เนาะหนูสู้ๆทำให้ได้นะและจังหวะนี้นางอ้อมมานางก็กระโดดยิงตั้งไอวอลแบบสวยๆและก็ลอยมายัดไปอีกหนึ่งเม็ดแล้วก็เก็บมาได้นางก็ตั้งท่าว่าจะวิ่งเข้าวงทุกคนแต่แบบ นะด้วยความที่เราอยู่นอกวง นั่นแหละเป็นกล่องจ้า